คลิกที่นี่เพื่อกด s ับส c r ร b ด้วยครับง่ายทุกคนฉันคือเชฟขนมหวานวันนี้ฉันจะทำไอศกรีมสายรุ้งรสชาติแสนอร่อยฉันใช้นมสีขาวมะม่วงสีเหลือง สตรอเบอรี่สีแดงบลูเบอรี่และออฉันต้องใช้ผลไม้สีส้มเขียวและสีม่วงว้าวาโดนัทง่รูดรอฟแม็กผมขอโดนัทได้ไหมครับได้สิว้าวอร่อยจังเลย <laughs> ขอบคุณครับนี่ครับองุ่นที่ผมเพิ่งเก็บให้คุณว้าวผลไม้สีม่วงเยี่ยมนี่แหละที่ฉันต้องการขอบใจนะด้วยความยินดีครับบายที่เหลือสีส้มและสีเขียวไปตามหามันกันเถอะ รสขนมหวานรอเดียวเอ้ยรอเดียวยยยยยยยโมเนเ่มันดูน่าอร่อยจังน้ำแข็งใสเนะี่ยรอแป๊บหนึ่งนะ แครอทเหรอใช่ค่ะนั่นส่วนแค่รอทค่ะแค่รอดอ๋จริงด้วยแค่รอไมีสีสม้มโมเน่ท่านช่วยเองนะฮะะพวกเขาทำอะไรนะ หาคำตอบกันเถอะอานี e ่คุณแมทดึงแครอทกันอยู่เหรอใช่แล้วเราช่วยได้นะขอบคุณยินดีค่ะว้าวยอดเยี่ยม ตอนนี้ฉันมีสีส้มสำหรับไอศกรีมสายรุ้งแล้วล่ะแต่ผลไม้สีเขียวล่ะผลไม้สีเขียวลระผมหามันได้ตามผมมาดูสิคุณแม็กซ์นั่นคือผลไม้ที่คุณตามหาหรือเปล่าครับว้าวมหัศจรรย์มาก ทำไอศครีมสายรุ้งกันเถอะครับ